สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยกับผม นายกันมุขลากร
วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอ่างทอง โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญดังนี้ นโยบายและข้อสั่งการการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ติดตามผลการดำเนินงาน และการนำเสนอปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการบริหารจัดการ ด้านการปราบปรามยาเสพติด ด้านการป้องกันยาเสพติด ด้านการบำบัดรักษายาเสพติด ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถิติจังหวัดอ่างทองครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน จัดทำชุดข้อมูลสนับสนุนระบบบัญชีข้อมูลจังหวัด เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐ และการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ภายใต้แนวคิดการเชื่อมโยง การมีชุดข้อมูลที่สอดคล้องตามแผนยุทธศาสตร์ จากระดับประเทศและระดับภารกิจสู่ระดับพื้นที่ ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญ ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุนิสา ผิวนวล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าร่วมงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ในวันเดียวกันนั้น นางพรรัตน์ บัวสาย เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง จำนวน สาม แห่ง พบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานจำนวน สาม แห่ง ซึ่งพนักงานตรวจความปลอดภัยได้ดำเนินการออกคำสั่งให้ปฏิบัติถูกต้องภายใน สิบห้า วัน และไม่พบการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ แรงงานขัดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวปริชาติ พุติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายกัน มงคลากร นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง เข้าตรวจสถานประกอบกิจการในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เพื่อตรวจกำกับให้ปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน และให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าว ให้จัดทำคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงาน เป็นภาษาของแรงงานต่างด้าว พร้อมทั้งส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน แรงงานสัมพันธ์ระบบทวิภาคี และดำเนินการตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบห้า คน จากการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และได้ให้ความร่วมมือกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างดี สสค อ่างทอง คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน กับผม กัน มงคลากร ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ